ที่ต้อง cancel งานนะครับเนื่องจาก เป็นงานขาวดำนะครับเราเข้าใจกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้ววันนี้นะฮะเราจะมีกิจกรรมเสริม อยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นการปล่อยโคมนะฮะก็คือถวายแด่ เป็นพระราชกุศลนะครับ ราชสักการะแด่สมเด็จพระสังฆราชนะครับสกลมหาสังฆปรินายกนะครับโดยมีทีมงานของนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับจังหวัดแพร่นะครับเฉลิมพระเกียรตินำโคมลอยมาบริการทุกท่านเลยนะครับที่เดินจำหน่ายอยู่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับช่วยกันตรงนี้รายได้สมทบทุนนะครับชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้จังหวัดแพร่นะครับเพื่อการศึกษาและสังคมนะครับตรงนี้ฝากพี่น้อง biker ตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมช่วงเวลา พิธีเปิดนะครับเราจะมีการปล่อยโคมพร้อมกับท่านสสด้วยเชิญครับพี่ทิศ
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะเอาใหม่
หนึ่งร้อยบาทนะฮะหนึ่งร้อยบาทกับโคม
ซื้อได้ตรงไหนบ้าง
เดี๋ยวมีเจ้าที่ของเอ่อมหาลัยนะครับแม่โจ้นะครับเฉลิมพระเกียรติมาเดินจำหน่ายที่ถึงโต๊ะเลยนะครับฝากกันด้วยตรงนี้นะครับร่วมด้วยช่วยกันอ่ะ
ครับ ครับ
เชิญครับพี่ที่ครับ
อ่ะสวัสดีกันอย่างเป็นทางการด้วยนะกันวันนี้ ก่อนอื่นนะครับ อยากขอให้พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าของบ้านที่นั่งอยู่ทางด้านหน้านี้ด้วยนะครับ
อ่า
วันนี้เจ้าของบ้านเมืองแพร่
ใช่
ต้อนรับเราได้อบอุ่นมากนะครับโดยเฉพาะท่านผอ.นะตอนนี้ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
ของสถานที่ อันนี้เป็นศูนย์วิจัยทดลองพันธุ์สัตว์นะฮะ
ศูนย์วิจัยนะท่านท่านผอ.สถานที่ตรงนี้บอกได้เลยว่า สุดยอดนะครับแล้วก็คิดว่า คงไม่ใช่ครั้งเดียวแน่ที่เราจะได้มาเจอกันตรงนี้นะครับแล้วก็เรามี ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนวันนี้ก็จะเป็นท่านผอ.การท่องเที่ยวแล้วก็ โอ้เยอะมากวันนี้นะครับที่เป็นเจ้าของบ้านที่มาดูแลพวกเรานะครับ ยินดีต้อนรับน้องๆรถซีด้วยขอเสียงรถซีหน่อยแล้ว
นี่ยังเข้ามาไม่หมดครับพี่อาทิตย์สายรายงานว่ากำลังติดอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้า
เออ พี่อาทิตย์ขอชมเลยนะครับขอชมน้องๆรถซีที่นี่เลยน่ารักมากเพราะว่าสถานที่ที่เราเห็นนะอย่างอย่างพวกเราอยู่แถวภาคตะวันออกพี่พี่อาทิตย์อยู่แถวภาคตะวันออก
ครับพี่
ได้มาเห็นทางภาคเหนือ น้องๆรถซีน้องๆรถคลาสสิก มันไม่ง่ายแค่ขับไปงาน เวลามีรถเสีย เวลา รถมีปัญหา พี่เห็นกับตาเลยว่าน้องพยายามช่วยกัน เขาเรียกว่าอะไรช่วยกันยันช่วยกันถีบเพื่อที่จะให้รถไปถึงจุดหมายได้และสถานที่มันทั้งขึ้นเขาลงเขามันไม่ใช่ง่าย ถ้าไม่รักกันจริงมันมาที่นี่ไม่ได้ตบมือให้พวกมันหน่อยแล้ว ถือว่าน้องน่ารักมากนะครับแล้วก็ดีใจดีใจที่พี่อาทิตย์เองก็ถือว่านะอย่าว่าแต่บ้านเราหลายๆประเทศที่เราไปมาไม่ว่าจะเป็นแถวมาเลฟิลิปปินส์เวียดนามหรือว่าทางเขมรนะครับ แถวนี้ถือว่ามอเตอร์ไซค์เมืองไทยนะครับมอเตอร์ไซค์เมืองไทยถือว่าเป็นที่เดียว นะฮะเป็นที่เดียวของโลก ที่เป็นแหล่งพักพิงของคนทุกคน นะครับไม่ว่ากลุ่มของคุณจะเหี้ยขนาดไหนกลุ่มของคุณจะดีขนาดไหน บิ๊กไบค์เมืองไทย เอ็ม ซี Thailand อ้าแขนรับหมดนะครับเพราะ เอ็ม ซี Thailand ไม่กลัวว่าจะเหี้ยเหมือนพวกคุณแล้วไม่ต้องกลัวว่าพวกเราจะไม่ต้อนรับด้วยความเต็มใจเต็มใจหมดเพราะพวกเราคือมิตรภาพไร้พรมแดนครับตบมือให้มิตรภาพไร้พรมแดนด้วยครับ
นะครับ วันนี้ประธาน
เรามีแต่ความรักให้กันนะครับในเรื่องของ เอ็ม ซี บ้านเราตอนนี้ถือว่าเป็นที่ทั่วโลกยอมรับว่าเป็นที่เดียวนะเป็นที่เดียวที่มีแต่ความรักมีแต่มิตรภาพให้กันนะครับ ไม่มีคำว่าพวกมึงไม่มีคำว่าพวกกูเรามีแต่พวกเรานะครับ หลายๆอย่างวันนี้ที่ที่แอบซุ่มดูแล้วแอบดูน่ารักมากน่ารักมากแล้วก็ต้อง จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนเลยที่นั่งอยู่ตรงนี้นะตบมือให้กับประธานโจหน่อยแล้ว เพราะคนคนนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ที่ทำให้เรื่องราวทางภาคเหนือ เป็นที่เลื่องลือไปสู่สู่ทุกภาค โดยเฉพาะทางทางภาคอีสานวันนี้ภาคอีสานมากันเยอะมากภาคอีสานมาถึงหรือยังยกมือหน่อยแล้ว
เข้ามาถึงหรือยังฮะขอนแก่นเนวดายมาหรือยัง อ่ามาแล้วนะฮะยินดีต้อนรับด้วยนะฮะ
อยู่ไหน พี่แดงนวดายพี่เทืองสกลนครมาหรือยัง
นั่นพี่อ่านะฮะชูมือนะฮะขอบคุณมากๆเลยกับเดินทาง
พี่ลู่ชัยภูมิ
หลายร้อยกิโล
พี่ลู่ชัยภูมิมาหรือยัง อาพี่ลู่ถ้าพี่ลู่ชัยภูมิมาเชิญพี่ลู่ด้วยเดี๋ยวเราจะได้ทักทายภาษาอังกฤษกันหน่อยเพราะวันนี้รู้สึกชาวต่างชาติมันเยอะมากนะ
มาแล้ว
เออ
อ่านะครับอีกหนึ่งท่านเลยวันนี้นะฮะผมก็ได้รับเกียรติเลยนะครับพี่โยธินนะฮะพี่โยธินทุกคนรู้จัก Got Talent
อ๋อก็ทะเลนเลย
อ่าครับขอกราบเรียนเชิญพี่โยธินนิดนึงฮะวันนี้กับทีมงานของ Air and Bike เชียงราย อมิตรอยู่
อ๋อ อ๋อคนนี้เองนึกว่าใครดูอ้าวตบมือดังๆหน่อยแล้ว
อ่า
โอ้โห
ฮัลโหล
มาได้ไง
โอ้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องรอบทิศเลยนะครับ
รอบทิศ
เอ่อก่อนอื่นนะครับท่านประธานโจครับ เอ่อผมขอเปลี่ยนชื่อแล้วกันครับ พอมาเมืองน่านนี่ผมชื่อโยธินก็แล้วกัน เอ่อถ้าอยู่กรุงเทพผมชื่อพินโยรู้ธรรมนะครับเอ่ออาจจะเคยเห็นหน้านะครับถ้าคนเก๋าๆหน่อยต้องบอกว่าโยโลกเบี้ยวนะครับ
ผิดโยลูก
เบอร์
แต่ว่าตอนนี้ลูกเด็กเล็กแดงอาจจะรู้จักเอ่อ พินโย Thailand Got Talent นะครับคนที่ชอบบอกว่าไม่ผ่านนะครับ
ครับ
คนนั้นนะครับแต่วันนี้ไม่ได้มาตัดสินอะไรใครนะครับวันนี้มาเป็น
ไม่ไม่พี่
เอ่อเรียกว่าได้รับ
วันนี้ที่เนี่ยผ่านไม่ผ่านครับ
โอ้สามผ่านห้าผ่านเลยผมให้ห้าผ่านเลย
โอเคครับผมอ่า
ห้าผ่านเลยครับ
นะฮะ ยืนยันนะพี่
มีกี่ผ่านผมให้หมดเลย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
นะครับผม วันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับที่มาร่วมกับพี่ๆน้องๆ biker ที่นี่นะครับก็ ตอนเดินทางมาก็ถามว่า งานนี้งานอะไรอ่ะ งาน biker อะไรยังไงเหรอเขาบอกงาน Northern Bike Week ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ไม่ใช่อย่างนั้น
บอกใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะครับผมก็บอกโอ้โหผมขนลุกเลยโหได้มางานใหญ่ๆขนาดนี้นะครับเอ่อจริงๆคือวันนี้ส่วนหนึ่งก็มาร่วมงานนะครับตอนนี้ ยังไม่ได้ดื่มนะฮะยังไม่ได้ดื่มนะฮะไม่ไม่มีน้ำเมานะฮะตอนนี้ยังพูดสบายๆนะครับ